ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
ตอนนี้เราจะไปไหว้ครูบาศรีวิชัยก่อนที่เราจะขึ้น ดอยสุเทพกันนะคะ
ประวัติครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาศรีวิชัยเกิดที่บ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีนามเดิมว่าอ้ายฟ้าร้อง เพราะขณะที่ท่านเกิดมีอากาศวิปริต มีลมฝนฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า จึงเอานิมิตนั้นมาตั้งชื่อของท่าน เมื่อวันอังคารขึ้น 11 ค่ำเดือน 9 ตรงกับวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 ปีขาน เวลาพลบค่ำ บิดาชื่อนายควาย มารดาชื่อนางอุสา ครูบาศรีวิชัย ท่านได้เริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 18 ปี ณ วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีครูบาขัตติยะ วัดบ้านปาง เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อพุทธศักราช 2439 อายุครบ 20 ปี ก็อุปสมบท มีพระครูสุมโน วัดบ้านโฮ่งหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าสิริวิชโย ต่อมาได้เดินทางไปปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐาน จากครูบาอุปละ วัดดอยแต อำเภอแม่ทา ปัจจุบันตำบลเมืองจี้ อำเภอเมืองลำพูน ผลงานที่โดดเด่นมากของพระครูบาศรีวิชัยก็คือการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ทุกๆวันจะมีผู้คนเข้ามาช่วยทำงานประมาณวันละไม่ต่ำกว่า 5,000 คน หากถ้าคิดมูลค่าแรงงานเป็นเงินแล้วก็คงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว การสร้างทางสายนี้ใช้เวลา 5 เดือนกับ 22 วัน จึงแล้วเสร็จ และเปิดให้รถขึ้นลงได้เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2478 วาระสุดท้ายของชีวิตในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 เวลา 00.05 นาฬิกากับ 30 วินาที ท่านก็ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ